Who the hell has the funding to build something like this?
โอเค
It's got Neo Umbrella written all over it.
เปลี่ยนเป็นในนี้ จริงอะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนะฮะกับเซเว
Be careful.
นิสนะฮะแล้วก็คู่หู
Knowing them,
ของผมมันคือฟาเรนไฮต์นั่นเองนะฮะ
there'll be some surprises. Good job.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน
Good job.
chapter ที่ 5 แล้วนะครับ
Good job.
chapter สุดท้ายแล้ว
Nice.
โอเค
Good job.
Good job อะไรหรอ ถังอะไรอะ
Piers.
ไม่แตก อะ
Hurry up.
Hurry up!
อะไร กลัวเฟ้ย เดี๋ยวเสียงดัง
ไม่ยอมพูดพูดเองก็ได้วะ
เฮ้ยเยอะ จุ๊บเอ้ย
Can't get into the air ducts with these blades going.
เลย
See if you can turn them off from up there.
ไม่มีอะไรใช่ไหมจึ๊บ
Roger that.
คุณต้องมาปิดประตูคุณต้องมาปิดประตูให้
มาได้ละ
Chris ครับ มันมีสวิตช์ปิดอยู่ ไปปิดไม่ใช่ปิดประตูปิดพัดลม
ลมอะไรวะ
นี่มันยังพัดลมข้างล่างนี่ไปสับสวิตช์ดิ หาสวิตช์เร็ว
See if you can turn them off from up there.
หาอยู่
ไงปิดละ ปิดยัง
เอาปิดยังไงวะ
หาดิจุดดิจุดจุด
อ๋อเจอละ
ไปสับ
ปึ๊บ
Okay, it's off.
โอเคผมปิดละ
ไป
Roger, I'm going in.
ที่ต่อไป
I'll see what I find here. Wait for my command.
ระวังด้วย
Roger that.
อ๋อเอ็มบ้าเอ้ย
เดี๋ยวยิงให้ยิงให้ยิงให้ ยิงได้อย่างล่าง
แล้วมันเหลือแต่หัวมันยังยิงได้อีกเอาบ้าเอ้ย
เฮ้ยระวังด้วย ไหนอะ
ไม่เราหยิบปืนนี้ไม่ได้อะได้ละ
ปิดพัดลมเรา
Piers, I got another set of blades in the way.
เปียสเราต้องปิดอีกอันหนึ่งนะ
Give me a minute.
โอเครอแป๊บหนึ่ง
สวิตช์อยู่บนหัวเนี่ย เลย
โอ้ยจะยิงเลยหนักหนา
It's off. You're good to go.
โอเคผมปิดละ ไปต่อได้ จึ๊บ อะไรเนี่ย นี่มันยิงอะไรหนักหนาวะ
สไลด์
โอ้ย บ้าเอ้ย
สไลด์ โอ้
กินทีนึง
สับแล้ว
Piers, I've restored power to the elevator.
Copy. I'll rendezvous with you up ahead.
โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหมอยู่ข้างบนใช่ไหม อ้าว
โอ้ย
ไม่
อะไรวะเนี่ย
ใจเย็น
ตายเถอะ
จึ๊บโอ้โห
โอ้ยโดนหนีบโอ้ยโอ้ย โอ้ยขาดตัวขาด อุ้ยอุ้ยอุ้ย มังอาจแล้ว
ร้อย โอ้ย จากไหนวะ
โอ้ยเกือบตายโอ้โห
โอ้ยบ้าเอ้ย เกือบเหมือนกันเนี่ย
โดนหนีเมื่อกี้ มาเร็วดิลงมาข้างล่าง
โอ้ย บ้าเอ้ยโดนยิง
ไม่ลงมาข้างล่าง
แล้วมันให้เข้ามาตรงเนี้ย เอ้ยมันค่อยเข้าประตูเนี้ยทำไงวะ
จะมีลิฟต์อยู่อ่ะเข้า
เออนั่นแหละลิฟต์มันเข้าไม่ได้
ตอนนี้ต้องรออีกเนี่ย
เอา กดแล้วนะกดลิฟต์แล้ว อ้าว อ๋อกดแล้วไม่ใช่เหรออ๋อกดยิงซ้ำ อ๋อเมื่อกี้โดนยิงก่อนไงเลยกดไม่ทันโอเค ไม่เป็นไรครับผม เหลือ
Nice.
nice นี่เกือบไม่วอดแวว
ลองเลือดหมด
เลือดเหลือน้อยมากเลย
เฮ้ยนั่นมัน เฮ้ยลงมา นี่
โอ้
ปลาแฟดปลาแฟด
ปาแฟดตายเลยเหรอ
ตัวระเบิดจะระเบิดเฮ้ยอะไรมาอีกอะเฮ้ยอะไรอะไรอะไรทำอะไรเฮ้ยทำอะไรจะเล่นประตูทำไมเนี่ย
ใครเล่นประตู เอาเข้ามาได้ไงเอาโดนเฉย
ยิงดิยิงน้อยไป
เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยกับรถต่อยแล้วเมื่อกี้ ทันอุ้ย
เอาโดนด้านหลัง บ้าเอ้ย โดนอะไรบ้างไหมกินยาหน่อย
อะไร
เลือดลดไหม
มีเม็ดเดียวกินละ
อะไรหนักหนา
นี่เอาไปเลย บด
ไม่ตายอีกอ่ะเอาโอ้ย
หมดเลยเก็บหมดเลย
จริงนี่คือไม่เปลืองเลย ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห
อะไรอีก ยังมีอีกเหรอ
มีอีก ยังไงมันโดดไปเลย
เรียบร้อยเอา
นี่หนีบเกือบตัวขาด
เนี่ยเหรอ
ถ้ากดไม่ทันก็ขาดอ่ะ เคยลองมาแล้ว
เคยลองไหมฮะ ลองกับพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้เนี่ยนะ
กล่อง
เอากระสุนระเบิด
มาละ อุ้ยเอาไปชี้โหมันจะเอาไปชี้มาจี้อันนี้ เฮ้ย พวกนี้ใช้มีดไม่ได้เลยครับ อันตรายมาก
ไม่
กลายพันธุ์ กลายพันธุ์แบบโหดมาก
คือใช้มีดยังกลายพันธุ์ได้อีกเหรอ
ให้มันใช้มีดไม่ได้มันสู้ไม่ได้หรอก ตัวมันสวนมาทีเดียวมันเจ็บ
ว่าเอ้ยเสียดายลูกซองมาก อึ๊บ อึ๊บ ก็กด
ไป
เอ้า
กลางมารีบไป
เอ้า อะไรว่างงงงมุมกล้องเมื่อกี้เอาโอ้ย
ตีหัว
แทกหัว
โอ้ย โอ้ย
เอ้า <laughs> อะไรวะ
ลองบ้างลอง
นี่คือลองใช่ไหมลองใช่ไหม เยี่ยมมากครับกัปตัน
Good job.
Good job เอาเฮ้ยยังไม่ตาย เอ้ยเกือบไปแล้ว
พึ่งมาป้าไอ้พึ่ง
ทำไมอ่ะ
โอ้ยพึ่งมาป้าไอ้
โอ้ยโอ้โดนไปนัดหนึ่ง เฮ้ยพึ่งมาจากไหนเนี่ย
นั่นแหละข้างบนก็เจอพึ่งข้างล่างก็เจอตัวนี้
เป็นผู้หญิงด้วย
Don't let it pull the lever. Last thing we need is more cocoons. Shit, they keep coming!
เสียงพึ่งข้างบนเหรอ
We're just gonna have to hold out.
เฮ้ยระวังตายเฮ้ยเราจะตาย
ว่าเอ้ย โอ้โหตึกหนักจังวะโอ้โห
ข้างล่างก็ มีตัวใหญ่
เอ้ยอัปเปอร์คัต
ใช้
โอ้ย
ปืนไอ้ grenade launcher เป็นกระสุนน้ำแข็งดิ
โอ้ย
อุ้ยพึ่งสองตัว
สองตัวเหมือนกัน
อุ้ยเอากระสุนน้ำแข็งกำจัดพึ่งได้ด้วย เฮ้ยกระสุนน้ำแข็งกำจัดพึ่งกันเลย
ส่วนน้ำแข็งคืออะไร
ก็เปลี่ยนดิ grenade launcher
โอเคได้ ตรงไหนวะโอ้โหเว้ย
เล็งก่อนแล้วกดไว
โอ้ย ว่าเอ้ย
เล็งก่อนแล้วกดไว
โอ้ยพาไอ้พึ่งด้านหลัง
Pressure normalized. Connection procedures complete.
อะไรอ่ะ คอมพลีท แล้ว
Disengaging the safety lock.
เชือดคอไก่
Let's go, Captain.
ทองกันดีกว่า ไปดิวิ่งดิครับ
อะไรอ่ะ
Here, we gotta climb.
รอแล้วครับ
เอาวิ่งเหรอ
ตรงไปตรงมานาทีครับใครตายไม่รู้นะครับคุณต้องตายอีกครั้งครับ <laughs> เราไม่ตายหรอกเราเทพ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายไหม เอาวิ่งยังไงวะ เอาเฮ้ย เฮ้ยบ้าแล้ว
Hurry, he'll take us down with him.
นี่แหละที่บอยถึงใช้จอยไง ทิ้งทางไม่ได้แน่นอน
โอ้โหเปลี่ยนมุมกล้องเฉย
I got you.
ไอ้ก็เจอ
กดเร็ว กดหันมากดหันมากด เร็วดิ
โอ้โหมันดักหน้าอยู่อะไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไป
โอ้มันจะเสียวแวบเสียวแวบแทบเสียว
ลอง
เยอะเฮ้ยอึ๊บ
กล้องเลยลองกล้องเลยลองกล้องเลย ไปยิงมันยิงมัน จนหมด
เฮ้ยมันต่อย
ยิงมันดิ ไอ้วิ่ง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 
ต้องยิงเหรอโอ้โหมันจะรู้ไหมเนี่ย โอ้โห
พอเห็นนี่ใช้จอยไง
เออมุมกล้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพระเจ้าอย่างกับหนังมา
อะไร อุ้ย
โอ้ย
ดูดิอุ้ยบ้าเอ้ย
โอ้ยกระแทกทำไม
บ้าทำไมลง มันให้สไลด์
โอ้เมื่อกี้กระแทกอะมันอยู่คนละที่กันเมื่อกี้ ต้องมีเกาะอีกไหมต้องมีเกาะอีกไหม
มี เอามันจะมีสไลด์ด้วยมั้งอุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เร็วเร็ว
โอ้ย ปึ๊บ โอ้ย
Releasing this thing must have been Ada's plan from the beginning.
แข นขวาง แขนขวาง
กด
มีไหมมีใช่ไหม
บี บีกดบีบีเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมา
โอ้
โอ้ย โอ้ย
วิ่งเร็ว
ปึ๊บ
ยิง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 
ไปกลัวลูกกระสุนหมดละ
กด
ฮึบ จ้ะ
กด
โอ้ยอีกทีอีกทีเฮ้ยกดยังไงอะ กดยังไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ยเอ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 
ยิงยิงยิงอยู่
โอ้ไปวิ่ง
ไป จะรู้ไหมเนี่ยว่าไปหรือไม่ไปเนี่ยโอ้โหเอาทางนี้
โอ้โห